ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับวันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ปีเตอร์เคาทำนายแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับโดยยังคงเชื่อว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้ได้อย่างแน่นอน ปีเตอร์เคานะครับอดีตกองหน้าร่างโย่งของลิเวอร์พูลก็ได้ออกมาทำนายผล ทีมที่มีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ ที่เหมือนกับว่ากำลังเข้าข้างอดีตต้นสกัดเก่าอย่างลิเวอร์พูลเต็มที่นะครับ โดยตัวของเขานั้นเชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นจะสามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ได้อย่างแน่นอนโดยมีอาร์เซนอลและแมนซิตี้เข้าบ้านมาเป็นอันดับที่ 2 และที่ 3 ตามลำดับ โดยปีเตอร์เคานะครับได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทางรายการท็อปสปอร์ตโดยเขาเชื่อว่าในตอนนี้ไม่มีอะไรอีกแล้วที่จะมาหยุดยั้งลิเวอร์พูลไม่ให้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้นั่นก็เพราะว่าณตอนนี้สปิริตภายในทีมลิเวอร์พูลนั้นกำลังดีเยี่ยมและนักเตะทุกคนนั้นกำลังมุ่งมั่นที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ให้ได้เพื่อเป็นของขวัญให้กับเจอร์เก้นคล็อปก่อนที่บอสชาวเยอรมันรายนี้จะอำลาทีมไปซึ่งผมก็เชื่อมั่นว่าทีมที่มีความมุ่งมั่นมากที่สุดนั่นจะเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จในช่วงท้ายของฤดูกาล สำหรับผมแล้วผมมองว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้มากที่สุดแต่ผมก็ไม่ประมาทอาร์เซนอลและแมนเชสเตอร์ซิตี้เพราะพวกเขามีประสบการณ์ในการเป็นทีมลุ้นแชมป์เป็นอย่างดีแต่พวกเขาทั้งสองทีมก็มีโปรแกรมที่ต้องแย่งกันเพราะต้องมาพบกันเองและผมก็มองว่าเกมนั้นนี่แหละผลการแข่งขันน่าจะออกมาเสมอกันซึ่งถ้าหากพวกเขาเก็บได้เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้นแล้วก็ลิเวอร์พูลนั่นก็จะกลับมาเป็นทีมขึ้นนำอีกครั้งและผมก็เชื่อได้ว่าเกมการแข่งขันอีก10นัดที่เหลืออยู่ของลิเวอร์พูลนั้นจะสามารถเก็บชัยชนะได้ทุกนัดอย่างแน่นอนนะครับ โดยแน่นอนว่าอาร์เซนอลนั้นกลายเป็นทีมที่ฟอร์มดีอย่างไม่น่าเชื่อและผมคงต้องปรบมือให้กับการทำงานของมิเกลอาร์เตต้าแต่ผมมองว่าพวกเขาอาจจะมีสะดุดทำแต้มหล่นไปอย่างน้อย1นัดและจะทำให้ไล่ตามลิเวอร์พูลไม่ทันส่วนในของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นพวกเขากำลังโชว์ฟอร์มได้ดีแต่การที่มีนักเตะหลายคนได้รับบาดเจ็บจากเกมทีมชาตินั้นก็ทำให้แมนเชสเตอร์ซิตี้เสียหายไม่น้อยเลยทีเดียวผมอาจจะพูดเหมือนกับคนที่เป็นคนลำเอียงแต่ผมก็เชื่อมั่นว่าน่าจะมีอีกคนจำนวนมากที่คิดในแบบเดียวกันกับผมและทุกคนก็เชื่อเหมือนกันกับตัวผมว่าลิเวอร์พูลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ได้อย่างแน่นอนนะครับ สองนักข่าวดังยืนยันนะครับว่าเป๊ปลินเดอร์อยู่ในลิสต์รายชื่อในการแต่งตั้งผู้จัดการทีมคนใหม่ของอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะครับสำหรับทีมงานของเจอร์เก้นคล็อปว่าหลังจากที่กุนซือเยอรมันรายนี้จะอำลาทีมไปนั้นทีมงานสตาฟของเจอร์เก้นคล็อปนั้นจะใช้ชีวิตกันยังไงต่อไปนั่นก็ว่าทางเจอร์เก้นคล็อปยืนยันแล้วว่าตัวของคนนั้นจะใช้เวลาพักผ่อนอย่างน้อย1 ปีฉะนั้นก็ทำให้หลายฝ่ายมองว่าทีมงานของเจอร์เก้นคล็อปอย่างเป๊ปลินเดอร์ปีเตอร์คลาเวียสและวิเตอร์มาตอสจะต้องกลายเป็นบุคคลว่างงานตามเจอร์เก้นคล็อปไปด้วยหรือไม่ และจากข้อมูลที่มานั้นดูเหมือนว่าทั้งสามคนนี้จะไม่มีงานรองรับพวกเขาเลยถ้าหากว่าเจอร์เก้นคล็อปเข้าสู่ช่วงพักผ่อนยาว เดี๋ยวล่าสุดนะครับทางด้านของพอล จอยส์ นักข่าวจาก The Times และฟาบิโอโซโรมาโนก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องที่ความเป็นไปได้ว่าเป๊ปลินเดอร์ซึ่งเป็นเหมือนมือขวาของเจอร์เก้นคล็อปนั้นมีโอกาสนะครับที่จะไปรับงานใหม่ได้แล้วนั่นก็คือการไปรับงานในตำแหน่งผู้จัดการทีมสโมสรอาจักอัมสเตอร์ดัมทีมดังในเอลิทดิวิชั่นลีกของฮอลแลนด์หลังจากมีคำยืนยันว่าณตอนนี้เป๊ปลินเดอร์นั้นเป็นหนึ่งในรายชื่อผู้จัดการทีมที่ถูกนำเสนอชื่อให้กับทางด้านบอร์ดบริหารของสโมสรอาจักพิจารณาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและจากข่าวที่ออกมานั้นก็ดูเหมือนว่าเป๊ปลินเดอร์จะกลายเป็นเต็งหนึ่งที่มีโอกาสก้าวขึ้นมาเป็นผู้จัดการทีมอาจักคนใหม่ในฤดูกาลหน้ามากที่สุดนะครับ และถ้าหากเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วก็เป๊ปลินเดอร์ก็จะมีโอกาสได้ร่วมงานกับ อดีตกัปตันทีมลิเวอร์พูลอย่างจาดาน แฮนเดอร์สันอีกครั้งหลังจากที่กัปตันเฮนโดเพิ่งย้ายมาร่วมทีมอาจักเมื่อช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมที่ผ่านมา โดยพอจอยนะครับยืนยันว่าเป๊ปลินเดอร์กำลังมีโอกาสที่สดใสเป็นอย่างมากที่จะได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของอาจักอัมสเตอร์ดัมหลังจบฤดูกาลนี้ แต่ถึงนั้นก็ยังไม่มีคำยืนยันเลยว่าทางด้านของปีเตอร์คลาเวสและวิเตอร์มาตอสจะย้ายตามไปอยู่ที่อาจักอัมสเตอร์ดัมกับเป๊ปลินเดอร์หรือไม่ นั่นก็เพราะว่ามันจำเป็นจะต้องรอความชัดเจนในเรื่องนี้ซะก่อนว่าสุดท้ายแล้วเป๊ปลินเดอร์นั้นจะได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้จัดการทีมอาจักคนใหม่ตามที่มีข่าวลือออกมาอย่างหนาหูในเวลานี้หรือไม่ โดยเป๊ปลินเดอร์นั้นนะครับได้เดินทางไปสัมภาษณ์งานที่ฮอลแลนด์มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาและมีการคาดการณ์กันว่าสโมสรของอาจักอัมสเตอร์ดัมนั้นน่าจะประกาศอย่างเป็นทางการว่าจะเลือกใครเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้หลังจากที่ณตอนนี้อาจารย์อัมสเตอร์ดัมกำลังใช้งานทางด้านของจอห์นฟาชิปให้ทำหน้าที่เป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและกำลังจะหมดวาระในการคุมทีมหลังจบฤดูกาลนี้ จอห์นอัตเทเบิร์กเผยทีมงานโค้ชเองก็ไม่ทราบมาก่อนว่า JK จะลาหงแดง จอห์นอัตเทเบิร์กนะครับเผยบรรดาสตาฟโค้ชเองก็ไม่ได้รู้ล่วงหน้ามาก่อนว่าเจอร์เก้นคล็อปได้ตัดสินใจยุติบทบาทของตัวเองในฐานะผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลนี้จนกระทั่งวันที่เจ้าตัวตัดสินใจบอกกับสื่อและแฟนบอลนั่นเองนะครับ แฟนบอลหลายคนนะครับคงคิดว่าเจอร์เก้นคล็อปบอกทีมงานของพวกเขาก่อนล่วงหน้าแล้ว อย่างไรก็ตามอาร์ชเทนเบิร์กโค้ชผู้รักษาประตูของลิเวอร์พูลกล่าวว่าไม่มีท่าทีใดๆจากเจอร์เก้นคล็อปในเรื่องนี้มาก่อนเลย จนกว่าข่าวดังกล่าวจะกระจายไปทั่วทั้งทีมในช่วงเช้าวันศุกร์ซึ่งก็เป็นข่าวในวันเดียวกันนั้นที่เปิดเผยแพร่สู่สาธารณชน ไม่มีใครรู้เลยว่ามันกำลังจะมาถึงการประกาศเราทุกคนลงเรือลำเดียวกันในฐานะแฟนบอลและสื่ออาร์เธอร์เบิร์กกล่าวกับ Sunday World ตอนที่เขาประกาศเรื่องนี้ทำให้ทุกคนตกใจมากแต่เราทุกคนก็ต้องทำงานของเราต่อไปและเก็บผลการแข่งขันไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนอกสนามคุณก็ต้องเก็บชัยชนะต่อไปเรื่อยๆเมื่อคุณอยู่ที่สโมสรอย่างลิเวอร์พูลมันน่าตกใจมากผมเข้าใจแต่เราต้องเดินหน้าต่อไปหวังว่าเราจะจบฤดูกาลในทางที่ดีผอ.อะคาเดมี่ชาลตันภาคภูมิใจโกเมสคอนซ่ามาไกลถึงการติดทีมชาติอังกฤษ สตีฟ เอเวอรี่นะครับผู้อำนวยการฝ่ายอะคาเดมี่ของชาลตันภาคภูมิใจที่อดีตแข้งเด็กปั้นของพวกเขาอย่างโจโกเมสและเอลิชิคอนซาเติบโตในเส้นทางลูกหนังจนก้าวมาติดทีมชาติอังกฤษณเวลานี้ ทั้งโกเมสของลิเวอร์พูลและคอนซาของแอสตันวิลล่าต่างผ่านการบ่มเพาะฝีเท้าจากอะคาเดมี่ของชาลตันทั้งคู่และทั้งคู่ก็มีชื่ออยู่ในทีมชาติอังกฤษชุดล่าสุดของกาเรต เซาเกตอีกด้วย แต่คงจะดีมากถ้าหากพวกเขาทั้งสองคนสามารถลงสนามพร้อมกันเอเวอรี่พูดถึงโกเมสและคอนซาที่ทีมชาติอังกฤษ คุณต้องหยิกตัวเองจริงๆนะครับว่าฝันไปหรือเปล่าเด็กทั้งสองคนนั้นผ่านด่านต่างๆไปสู่ระดับสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้มันยังเป็นการยกย่องผู้คนมากมายที่ทำงานร่วมกันกับผู้เล่นสองคนนั้นเมื่อพวกเขาอยู่ที่อะคาเดมี่ของชาลตันผมรู้ว่าโจและเอริชีต่างก็แสดงความเคารพต่อสมาชิกทุกคนในทีมอะคาเดมี่ของชาลตันที่เคยร่วมงานและทำงานด้วยกันกับพวกเขา สำหรับโกเมสนั้นย้ายออกจากชาลตันมาอยู่กับลิเวอร์พูลในวัยเพียงแค่ 18 ปี ส่วนคอนซ่าย้ายออกจากชาลตันไปเริ่มต้นกับเบรนท์ฟอร์ดในวัยไล่เลี่ยกันก่อนจะมาแจ้งเกิดกับแอสตันวิลล่าในเวลาต่อมา ล็อบบี้ฟาวเลอร์จัดหนักใส่เว็บพยายามแถว่าไม่ฟาวอยู่นั่นแหละ ล็อบบี้ฟาวเลอร์ตำนานกองหน้าทีมลิเวอร์พูลจวกหนักใส่ฮาร์เวิร์ดเว็บหัวหน้าองค์กรผู้ตัดสินหรือ PGMOL แบบไม่ไว้หน้าหลังเจ้าตัวออกมายืนยันถึงการตัดสินของไมเคิลโอลิเวอร์ในจังหวะที่เจอร์มี่โดโกยกเท้าสูงยันใส่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ว่าไม่ใช่ลูกจุดโทษและไม่ใช่ลูกฟาว จนถึงณตอนนี้แฟนบอลอีกมากมายก็ยังคงคาใจกับจังหวะที่ลิเวอร์พูลไม่ได้จุดโทษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บจากการที่โดกูยกเท้ายันสูงใส่อกอเล็กซิสแม็กอาลิสตา โดยทางผู้ตัดสินในสนามไมเคิลโอลิเวอร์ให้เหตุผลว่าโดกูพยายามเล่นบอลก่อนจากนั้นฮาร์เวิร์ดเว็บที่เป็นหัวหน้าองค์กรผู้ตัดสินก็มายืนยันการตัดสินดังกล่าวว่าเป็นการตัดสินที่ถูกต้องแล้ว ทั้งนี้ฟอลเลอร์ได้เขียนถึงการตัดสินในเกมดังกล่าวพร้อมอัดบรรดาผู้ตัดสินและฮาร์เวิร์ดเว็บอย่างเผ็ดร้อนผ่านคอลัมน์ในเดอะมิเรอร์ ฟุตบอลไม่ใช่แค่ศาสตร์แห่งจรวดแฟนบอลจะจดจำประตูที่ยอดเยี่ยมการจ่ายบอลทะลุแนวรับหรือเซฟที่ยอดเยี่ยมเสมอและพวกเขายังสามารถมองเห็นการตัดสินของผู้ตัดสินที่แตกต่างออกไปเป็นใหม่ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมหัวหน้าผู้ตัดสินฮาวเวิร์ดเว็บทำเหมือนกับพวกเราทั้งหมดเป็นพวกโง่เขลาด้วยความคิดสร้างสรรค์ของเขาในความผิดพลาดอันหายนะที่ทำให้พรีเมียร์ลีกเสื่อมเสียชื่อเสียง ความพยายามครั้งล่าสุดของเว็บที่จะหลอกพวกเราทุกคนให้ คิดว่าใครก็ตามที่ไม่มีนกหวีดธงล้ำหน้าหรือจอ VAR นั้นเข้าใจจริงๆว่าเกมนี้คงจะเป็นเรื่องตลกถ้ามันไม่ได้เป็นเพียงแค่อีกตัวอย่างหนึ่งของคนบ้าที่พยายามครอบงำหัวหน้า PGMOL ก็พยายามอย่างเต็มที่ในการทำให้การประทัดสูงถึงอกของเจเรมี่ โดกูที่มีต่ออเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ในการพบกันล่าสุดของลิเวอร์พูลและแมนซิตี้เป็นการเข้ามาพร้อมกันทำให้ไม่ได้จุดโทษ ใครก็ตามที่ดูเกมก็จะรู้ว่าโดกูรอดไปได้ไม่ใช่แค่ในแง่ของผู้ตัดสินไมเคิลโอลิเวอร์ที่พลาดในขณะที่มันเกิดขึ้นเท่านั้นแต่ในห้อง VAR สจอต แอตเวลเองก็พลาดที่จะแนะนำให้เขามองจากทุกๆมุมในสนามอีกครั้ง แม้ว่าเราจะมีภาพชัดที่แสดงเห็นทุกๆมุมที่เกิดขึ้นก็ตามมันเป็นประเภทของสถานการณ์ที่ VAR ควรจะแก้ไขการตัดสินอย่างแน่นอนแต่ฮาร์เวิร์ดเวสกลับคาดหวังให้เราทุกคนยอมรับว่าการประทะนั้นไม่ได้ผิดกฎเกณฑ์ เลาโลยกย่องแมกกากองกลางที่สำคัญที่สุดของหงแดงณเวลานี้ มาร์ค ลอเรนสันนะครับกูรูชื่อดังที่เป็นอดีตแข้งระดับตำนานของสโมสรลิเวอร์พูลกล่าวยกย่องอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์กองกลางชาวอาร์เจนตินาว่าเป็นกองกลางที่มีความสำคัญต่อหงแดงลิเวอร์พูลมากที่สุดแล้วในยามนี้ แม็กกาออสตาร์ ชีวิตใหม่กับลิเวอร์พูลในช่วงแรกแบบไม่ค่อยราบรื่นนักหลังถูกเจอร์เก้นคล็อปจับไปเล่นเป็นกองกลางตัวรับที่ขัดตำแหน่งกับตำแหน่งเดิมสมัยเล่นให้กับไรนันอย่างไรก็ตามเมื่อเวลาผ่านไปทีมหงแดงได้วาตุรุเอนโดเข้ามาทำหน้าที่กลางสนามเต็มตัวทำให้แมกกาได้ขยับตัวเองขึ้นมาเล่นในบทบาทตัวทำเกม ซึ่งเขาก็ทำให้สตาร์ทีมชาติอาร์เจนตินาได้งัดฟอร์มเก่งออกมาให้เห็นจนมีส่วนสำคัญทำให้ทีมของเจอร์เก้นคล็อปมีลุ้นต่อความสำเร็จในฤดูกาลนี้ แม็กอลิสเตอร์เขาเติบโตขึ้นมาในตำแหน่งของเขาโลโลชี้ให้เห็นผมไม่คิดว่านี่คือจุดที่เขาเจอร์เก้นคล็อปจะต้องการส่งเขาลงเล่นแต่เนื่องจากขาดนักเตะในช่วงต้นฤดูกาลเขาจึงอยู่ที่นั่นกองกลางตัวรับและจริงๆ แล้วคุณก็ไม่ต้องเป็นกังวลเกี่ยวกับเขาหรอกเขายอดเยี่ยมมากเขามีทัศนคติที่ยอดเยี่ยมเขาไม่เสียบอลและอย่างที่คุณเห็นเขาเริ่มมีส่วนร่วมกับประตูมากขึ้นเขาทำได้ดีมากและถ้าคุณต้องการใครสักคนที่ลงมือเขาคือคนคนนั้น โดมินิก สโบสไลได้รับเสียงชื่นชมมากมายเมื่อเขาเข้ามาเพราะเขายอดเยี่ยมมาก แต่แล้วเขาก็เข้าเข้าออกออกและได้รับบาดเจ็บ บางทีในตอนนี้แม็กอลิสเตอร์คือกองกลางที่สำคัญที่สุดที่ลิเวอร์พูลมีอยู่ แฟนหงส์มีเคืองป๋าของลุยดิอาร์ตยังไม่หมดความหวังพาลูกรักลุยลาลีกาสเปน มานูเอล มาเน่ดิอาร์ตนะครับคุณพ่อสุดที่รักของลุยดิอาร์ตปีกจอมพลิ้วของลิเวอร์พูลเผยว่าตนยังไม่หมดความหวังในการนำลูกชายหัวแก้วหัวแหวนย้ายไปค้าแข้งในศึกลาลีกาสเปน ดิอาร์ตย้ายจาก FC ปอร์โตมาเล่นในถิ่นแอนฟิลด์เมื่อเดือนมกราคมปี 2022 และช่วยหงส์แดงคว้าแชมป์เอฟเอคัพกับคาโรคัพในการเล่นเพียงแค่ซีซั่นแรกกับต้นสังกัดขณะที่ในฤดูกาลนี้นักเตะก็ยังฟอร์มแรงช่วยทีมสอยแชมป์คาโรคัพอีกสมัย และยังมีลุ้นแชมป์ลีกและแชมป์ยูฟ่ายูโรปาลีกอีกด้วย จากผลงานที่สุดยอดทำให้ดาวเตะทีมชาติโคลอมเบียในวัย 27 ปีตกเป็นข่าวได้รับความสนใจจากปารีสแซงต์แชร์แมงแต่สุดท้ายก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นกระนั้นพ่อของดิอาซยอมรับว่าตนอยากพาลูกชายสุดที่รักย้ายไปเล่นในลีกกระทิงดุสเปนในอนาคตให้ได้ ตอนที่เขาอยู่กับปอร์โตไม่มีอะไรจริงจังจากสโมสรเรอัลมาดริดหรือแอตเลติโกเมื่อปี 2022 ส่วนลิเวอร์พูลมีความมุ่งมั่นอย่างมากและมีความชัดเจนในการเซ็นสัญญากับลุยดิอาซเสมอแต่เราไม่เคยหมดหวังลุยกำลังเล่นได้ดีและสโมสรจากสเปนก็กระตือรือร้นในตลาดการสแกนนักเตะอยู่เสมอดิอาซซีเนียร์ระบุ ตอนนี้ดิอาซนะครับเพิ่งพลาดช่วยทีมเกือบทั้งซีซั่นเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาตอนนี้กำลังอยู่ในฟอร์มที่พีคสุดขีดโดยลงสนามกับเดอะเรดไป 39 เกมพร้อมกับซัดไป 11 ประตูกับ 5 แอสซิสต์ในซีซั่นนี้นะครับ มาตูชิลิเวอร์พูลไม่ใช่ทางเลือกที่ดีสำหรับชาบีอลอนโซ โลตามาดูนะครับตำนานแข้งทีมชาติเยอรมันและทางสโมสรไบเยิร์นมิวนิกก็ออกมาแสดงความคิดเห็นผ่านสื่อว่าลิเวอร์พูลไม่ใช่ทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับชาบีอลอนโซกุนซือเนื้อหอมของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่หลายสโมสรกำลังต้องการตัวณขณะนี้อลอนโซตกเป็นข่าวกับต้นสังกัดเก่าของตัวเองทั้งลิเวอร์พูลและไบเยิร์นมิวนิกพร้อมกับเรอัลมาดริดหลังจากทำงานโดดเด่นพาไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นรั้งตำแหน่งจ่าฝูงในศึกบุนเดสลีกาเยอรมันณขณะนี้ โดยฤดูกาลนี้ลงสนามไป 26 นัด ชนะ 22 เสมอ 4 ยังไม่แพ้ใครเลย โดยมีแต้มเหนือแชมป์เก่าไบเยิร์นมิวนิกถึง 10 คะแนนกำลังอยู่บนเส้นทางการลุ้นแชมป์ลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์ โดยล่าสุดนะครับมัตติวุฒิให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อวันที่ 27 มีนาคมว่า มองว่าลิเวอร์พูลไม่ใช่ทางเลือกที่เหมาะสมสำหรับเขาหลังจบฤดูกาลนี้ เพราะมีทางเลือกที่ดีกว่า เนื่องจากเจอร์เก้นคล็อปกุนซือหงส์แดงประสบความสำเร็จกับทีมอย่างมาก เขาเป็นเหมือนฮีโร่ของทีมทำสิ่งดีๆเอาไว้มากมาย ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะไปรับช่วงต่อ และจะเกิดตั้งคำถามว่าจะทำได้ดีกว่านี้หรือไม่ เจ้าของฉายาซูเปอร์แมนกล่าวต่อไปว่า พร้อมอาแขนต้อนรับหากชาบีอลอนโซเลือกคุมไบเยิร์นมิวนิก เชื่อมั่นว่าเขาจะสร้างทีมใหม่กับผู้เล่นใหม่ๆ มุ่งหน้าสู่อนาคต ทำไมถึงต้องย้ายไปลิเวอร์พูลทำไมไม่อยู่กับทีมที่สวยงามอย่างไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นต่อไป แล้วทำให้พวกเรายินดีกับฟุตบอลที่สวยงามเหมือนกับบาร์เซโลนาเมื่อ 12 ปีที่แล้ว มาตูกล่าวถึงทีมชาติเยอรมันชุดปัจจุบันที่มียูเลนนาเกลสมันคุมทัพว่า หลังจากเก็บชัยชนะเหนือฝรั่งเศสและฮอลแลนด์ในเกมอุ่นเครื่อง 2 นัดล่าสุดเมื่อสัปดาห์ก่อน ก็คิดว่าอินซิเล็กกำลังมาถูกทางแล้ว อย่างไรก็ตามความฝันของเราชาววงการฟุตบอลเยอรมนีก็คือการได้เห็นเจอร์เก้นคล็อปมาเป็นโค้ชทีมชาติเยอรมนีคนต่อไป ตอเรสยกซาลาหนึ่งในแข้งที่ดีที่สุดในรอบ 10 ปี ตอเรสยกย่องซาลาเฟอร์นันโด ตอเรสนะครับอดีตสุนัขคนเก่งของลิเวอร์พูลยกย่องโมฮาเหม็ดซาลาห์ว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในรอบ 10 ปีที่เป็นนักเตะใช่สำหรับหงส์แดงที่สุด ตอเรสประทับใจฟอร์มการเล่นของดาวยิงทีมชาติอียิปต์ด้วยการยิงไปแล้ว 207 ประตูจากการลงสนาม 337 นัด ที่ปัจจุบันอยู่อันดับที่ 5 นักเตะที่ทำประตูสูงสุดตลอดกาลของหงส์แดง และมีอัตราส่วนเกมต่อประตูเกินกว่ากองหน้าที่ยอดเยี่ยมหลายๆคนของสโมสรรวมถึงตอเรสอีกด้วย ตอเรสให้สัมภาษณ์กับ liverpool.com ระบุว่าเราเป็นเพื่อนร่วมทีมที่เชลซีและผมมีความสุขดีจริงๆกับซาร่าผมได้พูดคุยกับเขาหลายครั้ง และผมก็ดีใจมากที่เขาทำลายสถิติทั้งหมดของผมลงได้ ผมจำได้เลยตอนที่เขามาอังกฤษเขายังคงเป็นเด็กมากและมีการลงเล่นได้ไม่มากพอเขาต้องย้ายไปอิตาลีเพื่อพิสูจน์ตัวเองและค้นหาสโมสรพิเศษสำหรับนักเตะที่พิเศษ คุณสามารถเห็นผลลัพธ์ของสิ่งที่เขาทำด้วยตนเองแต่สำหรับผมเขาเป็นนักเตะชั้นนำและเป็นหนึ่งนักเตะที่เก่งที่สุดในโลกรอบ 10 ปีที่ผ่านมาผมพูดแบบนี้เสมอเขาเป็นนักเตะคนโปรดของผม คุณคงเห็นแล้วว่าลิเวอร์พูลเก็บชัยชนะได้แค่ไหนและคุณก็รู้ว่าสโมสรกำลังต่อสู้เพื่อทุกสิ่ง และผมก็มั่นใจว่าเขาคือหนึ่งในเหตุผลตัวหลักผมภาคภูมิใจในตัวเขาจริงๆเพราะรู้ว่ามันยากแค่ไหนสำหรับเขาที่มาอังกฤษ และเวลาพิสูจน์ว่าเขาเป็นผู้เล่นที่พิเศษและแค่ต้องการสโมสรพิเศษอย่างลิเวอร์พูลที่จะเชื่อใจเขาและเขาก็แสดงเห็นว่าเขาทำอะไรได้บ้าง อดีตดาวยิงสเปนกล่าวต่อว่าผมมีความสุขมากเมื่อเห็นซาร่าเซ็นสัญญาฉบับใหม่เพื่อเล่นกับลิเวอร์พูลต่อไปถึงปี 2022 เขาจะเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของลิเวอร์พูลผมแน่ใจเขาเป็นอยู่แล้วแต่เขายังมีอีกหลายอย่างที่ต้องทำ ดีใจแต่ไม่สุดคอนเนอร์บาร์ลีย์แฮปปี้ชนะดวลแอนดรูโรเบอร์สัน ฉลองไม่เต็มที่คอนเนอร์บาร์ลีย์แบ็คขวาดาวรุ่งของทีมลิเวอร์พูลเปิดใจแฮปปี้ที่เอาชนะแอนดรูโรเบอร์สันเพื่อนร่วมสโมสรได้ในเกมนำทีมชาติซึ่งเขาซัดประตูแรกในการรับใช้ทีมชาติไอร์แลนด์เหนือได้สำเร็จแต่ยอมรับเห็นใจกองหลังทีมชาติสกอตแลนด์ที่บาดเจ็บซ้ำอีกรอบ บาร์ดี้นะครับกองหลังในวัย 20 ปีให้สัมภาษณ์ก่อนเกมอุ่นเครื่องบุกไปเยือนทีมขี้เมาสกอตแลนด์ที่สนามแฮดเดนพาร์คเมื่อวันอังคารที่ผ่านมา เขาหวังว่าเขาจะเอาชนะโรเบอร์สันได้และปรากฏว่าไอร์แลนด์เหนือกำชัยชนะ 1-0 โดยแบรดลีย์เป็นคนซัดประตูชัยในนาทีที่ 32 เป็นประตูแรกของเขากับแผ่นดินเกิดอีกด้วย อย่างไรก็ดีในเกมที่เมืองกลาสโกว์โรเบอร์สันซึ่งเคยบาดเจ็บไหล่จนต้องพักไปนานต้องออกจากสนามอีกครั้งในนาทีที่ 37 เนื่องจากเจ็บข้อเท้าซึ่งทำให้แบรดลีย์ยอมรับว่าเขาดีใจไม่สุดที่ต้องเห็นร็อบโบเดี้ยงอีกครั้ง ผมผิดหวังผมยังไม่ได้คุยกับเขาแต่ผมก็อยู่ตรงนั้นพอดีและมันดูไม่ดีเลยผมคิดว่าข้อเท้าของเขาพลิก และหวังว่ามันจะไม่ร้ายแรงแบสลีย์เอ่ยหลังเกมแสดงความเป็นห่วงเป็นใยแบ็กซ้ายร่วมสโมสร ผมจะส่งข้อความไปหาเขาบางทีเขาอาจจะกลับมาได้ในวันพฤหัสบดีและผมน่าจะได้พบกับเขาเขามีความสำคัญต่อเราเขาเป็นหนึ่งในแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกในรอบ10 ปีหลังเขาช่วยเหลือผมมากผมเรียนรู้จากเขาได้มากขณะเดียวกันกองหลังหงแดงอดปลื้มผลงานของตัวเองไม่ได้เช่นกันที่พังประตูผ่านทีมเอาชนะเจ้าบ้าน แน่นอนว่ามันเป็นหนึ่งประตูที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยทำได้ผมยิงประตูได้ไม่มากผมปลื้มอย่างแรงที่ยิงประตูแรกให้กับทีมชาติได้ผมไม่เคยฝันมาก่อนเลยผมแฮปปี้ที่เราชนะมันเพิ่มความมั่นใจให้กับทีม นี่คือสู่ข่าวลิเวอร์พูลนะครับต้มสุ่มเป็นรอบเช้าของวันที่ 28 มีนาคม ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ